วันนี้เราจะเก่งกว่าเมื่อวาน เราต้องดูว่าเมื่อวานเราทำระดับไหน วันนี้เราทำระดับไหน เมื่อวานเราทำระดับไหน วันนี้เราทำระดับไหน พรุ่งนี้เราจะทำระดับไหน เราบอกว่ามันดีแล้ว แต่มันดียิ่งขึ้นอย่างไร นะคะคำถามจะเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อชีวิต แต่ความพอใจคือรางวัล และความพอใจไม่ได้ทำให้เราเกิดการพัฒนา แต่ความพอใจ ความอิ่มเอม ความอิ่มเต็ม นั่นคือรางวัลของความเหนื่อย นั่นคือรางวัลของชีวิตของเรา ไม่มีคนประสบความสำเร็จที่ไหนเลยที่ไม่เหนื่อย ไม่มีความคนประสบความสำเร็จที่ไหนเลยที่ไม่เจอความยากความลำบาก เขาอะค่ะจัดการความยากความลำบาก เขาลงไปสู้กับความกลัว เขาลงไปสู้กับความยากลำบากนั้น เขาลงไปสู้กับความไม่รู้ จนกระทั่งพัฒนาตัวเองจากผู้ไม่รู้เป็นผู้เชี่ยวชาญได้ นั่นแหละค่ะงานของคุณถึงจะเกิดขึ้น ไม่มีใครทำได้นอกจากตัวเรา ทุกๆคนมีบทเรียน บทเรียนของทุกคนเปล่งประกายเสมอ บทเรียนของทุกคนสุดยอดเสมอ เรารู้มากกว่าคนอื่นเสมอ เพราะสิ่งที่เราไปเจอไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นเจอ คนอื่นเขาก็เปล่งประกายในเรื่องของคนอื่น เราก็เปล่งประกายในเรื่องของเรา หาจุดเด่นของเราให้เจอ หาจุดที่มีความสุขของเราให้เจอ แล้วทำสิ่งนั้นต่อไปเรื่อยๆอย่างมีความสุข ขอบคุณทุกวันที่เราได้ทำนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ยาวเลย เจ็ดนาฬิกากับยี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ วันนี้เพจ Madina Academy ขอบคุณมากๆ วันเสาร์ ที่ ทรงพลังอีกวันหนึ่งนะคะ ขอบคุณสัญญาณดีๆที่รับ คำพูดหรือว่าหัวใจจากพระเจ้ามาถ่ายทอดให้กับพวกเราในวันนี้ ขอให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นหนึ่งในผู้นำชุมชน หรือหนึ่งในผู้นำของครอบครัว ที่สร้างไฟและแรงบันดาลใจให้กับผู้คนและคนรอบข้างต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้หัวใจของทุกคนยิ่งใหญ่มั่นคงและเบิกบาน ขอให้ความเหลือเฟือมั่งคั่งร่ำรวย ไหลเข้ามายังครอบครัวเราโดยไม่ขาดสาย ขอให้เราเป็นที่รัก ขอให้เราเป็นผู้ให้ ขอให้เราเป็นผู้รับที่ยิ่งใหญ่ ขอให้เราเป็นผู้ที่มีสุขภาพดี เป็นทหารของพระเจ้า และขอให้เรา ได้รับการสื่อสารสัญญาณหรือความรู้ จากพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา ขอให้เราเป็นผู้หนึ่งที่สามารถเชื่อมต่อพลังงานศักดิ์สิทธิ์ได้ทุกๆพื้นที่ที่เราไป ขอให้เรามีพลังกายและพลังใจ มากขึ้นทุกวันทุกวินาที ขอให้เรามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนา ตัวตนและจิตวิญญาณของเราทุกๆวันและทุกๆวินาที ขอให้พรนี้เป็นพรที่พระเจ้า